สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
อย่าขายฝันเกินจริง เพื่อไทย ธนาธร รุมถอนหงอกประยุทธ์ หลังบอกปีหน้าเศรษฐกิจจะขยายได้ 4% เพื่อไทยสวนประยุทธ์ อย่าขายฝันเกินจริง เศรษฐกิจไทยถอยหลัง ยังโตไม่เท่าที่ตกมา ชี้ โลกกำลังเปลี่ยนจากปัญหาความขัดแย้ง และการขาดแคลนชิป แนะฉวยโอกาสสร้าง Supply Chain ในไทย เพื่อต่อยอดธุรกิจ นายพชร นริพทะพันธุ์ กรรมการบริหารและคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าตามที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์พยายามขายฝันว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะขยายได้ 4% โดยตีปี๊บว่าจะดีนั้น อยากให้พลเอกประยุทธ์หัดบวกเลขให้เป็น โดยในปี 2563 เศรษฐกิจไทยติดลบ 6.1% ปีนี้น่าจะขยายได้ประมาณ 1% เท่านั้น ทั้งที่ตอนต้นปีก็บอกเหมือนกันว่าเศรษฐกิจไทยจะโต 4% แต่สิ้นปีเหลือเพียง 1% ซึ่งปีหน้าถ้าขยายได้ 4% จริง เมื่อรวมกับปีนี้ก็ยังน้อยกว่าที่ตกลงมา แสดงถึงประเทศไทยถอยหลังและอยู่กับที่มา 3 ปีติดกันขณะที่ประเทศอื่นขยายตัวแล้วก้าวกระโดดไปแล้ว เช่นประเทศสหรัฐปีที่แล้วติดลบ 3.5% แต่ปีนี้จะขยายตัว 5.5% ประเทศจีนปีที่แล้วไม่ติดลบ แถมขยายตัวได้ 2.3% ปีนี้อาจโตถึง 8% อีกทั้งเวียดนามปีที่แล้วก็ไม่ติดลบโดยบวกได้ 2.91% ปีนี้น่าจะขยายตัวได้ประมาณ 4%ในขณะที่ไทยยังไม่กลับคืนที่เก่าเลย ประชาชนถึงได้ลำบากขัดสนกันอย่างมาก แต่รัฐบาลกลับโวว่าเป็นผลงานทั้งที่ยังติดลบ นอกจากนี้สถานการณ์เงินเฟ้อของโลกที่กำลังพุ่งสูงขึ้น โดยในสหรัฐคาดกันว่าปีนี้น่าจะมีเงินเฟ้อสูงถึง 6% ซึ่งคาดกันว่าธนาคารกลางสหรัฐจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดกันไว้ในขณะที่ธนาคารอังกฤษได้ขึ้นดอกเบี้ยแล้วเพื่อกดอัตราเงินเฟ้อ ในขณะที่ประเทศตุรกีที่ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจกลับลดดอกเบี้ย ผลคือเงินเฟ้อยิ่งพุ่งกระฉูด ดังนั้นพลเอกประยุทธ์จะต้องตามสภาวะการของโลกให้ทัน หากไทยต้องขึ้นดอกเบี้ยจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวช้าลงไปอีก และหนี้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจะมีภาระมากขึ้น โอกาสเกิดหนี้เสียพอกพูนก็จะมากขึ้นด้วยปัญหาเงินเฟ้อของโลกนอกจากจะเกิดจากความต้องการสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้น หลังจากเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวจากวิกฤตไวรัสโควิดแล้ว ปัญหาห่วงโซ่อุปทาน supply chain ที่ขาดแคลน ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้เงินเฟ้อยิ่งสูงขึ้น การขาดแคลนชิป ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทำให้การผลิตรถยนต์ การผลิตโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์ มีปัญหาอย่างมากและต้องล่าช้า แม้กระทั่งบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple Toyota หรือ Honda ก็ประสบปัญหานี้นอกจากนี้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนก็เป็นปัญหาใหญ่รวมถึงปัญหาระหว่างจีนกับไต้หวันที่อาจเป็นชนวนของความขัดแย้งของโลกครั้งใหม่ได้อีกทั้งยังมีปัญหาโลจิสติกที่ระบบการขนส่งขาดแคลนและมีราคาแพงโดยเฉพาะการขนส่งทางทะเลปัญหาความขาดแคลนชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นนี้ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกและการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และสินค้าต่อเนื่องเช่นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์รถยนต์รวมถึงปัญหาโลจิสติกส์ผลคือประเทศที่ผลิตสินค้าต่างๆต้องการจะสร้างห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain ทั้งหมดภายในประเทศเองเพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนในอนาคตอีกทั้งไต้หวันเองอาจต้องย้ายฐานการผลิตเพื่อกระจายความเสี่ยงจากความขัดแย้งกับจีนจึงเป็นทั้งวิกฤตและโอกาสของประเทศไทยหากไทยสามารถสร้างห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain ภายในประเทศได้ไทยก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้พัฒนาต่อไปนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวของไทยที่จะสร้างตำแหน่งของตัวเองให้เป็น High-Tech Manufacture Hub แห่งใหม่เพื่อเสริมเซินเจิ้นซึ่งกำลังจะถึงจุดอิ่มตัวและประสบปัญหาภาพรวมทางการเมืองระหว่างประเทศแต่ถ้าหากไทยตกขบวนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยและหากเวียดนามหรืออินโดนีเซียยึดตำแหน่งนี้ไปได้แล้วประเทศไทยก็จะยากลำบากในอนาคตดังนั้นรัฐบาลจึงควรเร่งดำเนินการเรื่องดังกล่าวอย่างเร่งด่วนซึ่งหากพลเอกประยุทธ์ยังไม่รู้เรื่องหรือยังไม่เข้าใจพรรคเพื่อไทยก็พร้อมจะเร่งทำเรื่องนี้หากได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้า ขณะที่เพจ Facebook ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจโพสต์ข้อความสรุปเนื้อหาจากการเสวนาออนไลน์หัวข้อประเทศกำลังห้ามพัฒนาที่จัดขึ้นโดยสมาคมทะเลระบุว่าเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้รับเชิญให้ร่วมเป็น Keynote Speaker ในงานเสวนาออนไลน์ประเทศกำลังห้ามพัฒนาจัดโดยสมาคมทะเล ทะเล.eu ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของคนไทยในยุโรปที่ปรารถนาเห็นประเทศไทยมีความเป็นประชาธิปไตยมีความเสมอภาคและได้รับการพัฒนาอย่างนานาอารยประเทศธนาธรพาเราไปย้อนดู 10 ปีการพัฒนาทางเศรษฐกิจของประเทศไทยที่ผ่านมาว่าห่างไกลเพียงใดจากมาตรฐานโลกแม้กระทั่งเมื่อเทียบกับการพัฒนาในประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศพร้อมฉายภาพให้เห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องอย่างแยกไม่ออกเพียงใดกับการหยุดนิ่งไม่พัฒนาของประเทศไทยและสุดท้ายธนาธรได้ร่วมตอบคำถามสำคัญที่มีผู้ถามเข้ามาในรายการคือเรายังมีความหวังได้อยู่หรือไม่กับสภาพบ้านเมืองที่มีอยู่ตอนนี้ ซึ่งธนาธรก็ยืนยันว่ามี และนี่คือยุคที่มีความหวังมากที่สุดแล้วสำหรับการเปลี่ยนให้ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ ครั้งหนึ่งเราเคยแข่งขันกับเกาหลี พอสู้เกาหลีไม่ได้ ก็กลับมาแข่งขันกับสิงคโปร์ มาเลเซีย ซึ่งวันนี้ทิ้งเราไปไกลแล้ว วันนี้เรามาแข่งขันกับอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนามถ้ายังเป็นเช่นนี้ต่อไป อีกสักพักพวกเขาก็จะทิ้งพวกเราไป แล้วเราก็ต้องแข่งขันกับพม่า ลาว กัมพูชา ยิ่งเวลาเคลื่อนคล้อยไปข้างหน้า คนรุ่นผมวันนี้จะกลายเป็นระดับผู้นำองค์กรที่เป็นพนักงาน ตอนนี้จะขึ้นเป็นผู้บริหารที่เป็นนักศึกษา วันนี้จะขึ้นเป็นพนักงาน ทนายความตำรวจ นักการเมืองและอื่นๆในตำแหน่งต่างๆ นักเรียนวันนี้จะขึ้นเป็นนักศึกษา คลื่นลูกใหม่พลังแห่งกาลเวลาจะพัดพาซัดให้ความคิดแบบเก่าตกตายไปเป็นทอดๆผมจึงเชื่อในการทำงานการเมืองที่ค่อยๆรณรงค์ไปสู่การเปลี่ยนแปลงให้ได้ เวลาอยู่ข้างเรา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ